มือจับเอาเลยก็ได้ทางนี้ ยัดเข้าไป
แล้ว
โอ้
หลาย
โอ้ตัวนี้หลายพี่น้องเอ้ย ปันหิมะตกเลยนี่นะ ปันหิมะตกปันหิมะตก
จิ้มต้องมา
ฮัลโหลสบายดี
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดี
เอาอัน
มันนี่มาสองแง่ไข่หมดสมแล้วมันนี่เนาะ เบิ่งโอ้ยอยากสีมันมืดเว้ย ลองเบิ่งว่าสิมีไข่บ่
อุ้มแท้ เขาว่าที่เอาหลายๆเลย
อ๋อ ก่อนสิแย่ต้องได้ใส่แป้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิกัดเนาะแป้งหยังก็ได้แป้งสิงคโปร์หยังก็ได้เนาะ ใส่นี่ก่อน
หอยไม้ก็ไม้เก่า
ขั้นตอนกันแย่ <laughs> ลองมึงดูลองมึงดูได้ปะ โอ้บ่ โอ้นี่ไข่หลายเลย โอ้เอาไม้มายักไหม เออ หมดแล้วที่บอก ที่หมดแล้วลงมา
ที่เดิมนะ ที่เดิม
โอ้ความ
จิ้มอย่ามาม่อลูก
มอได้ดูมันกัดขากัดแข้งนะ
เห็นไหม
เอามาเอาเนาะยังอีกวะ
เดี๋ยว
โอ้ยังอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยหากิน
โอ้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 
แมงไม้แมงตอกไปอยู่บ้านนอก
โอ้ย อยู่ไหนเด้อ
ไม้หันยาวโพด โตยักษ์นะโอ้ได้บักหลาย โอ้บักหลายพี่น้องไง โอ้ย
เดี๋ยว
ตัดปลายไม้ให้ออกก่อนนะมันยาวพอนะนะพอนะ
ได้ละได้ละ
เออน้ำพี่น้อง มาดู
หมดอ่ะ
แปมออกไหมลูก มันกัด
หมดชมลูก
ขาได้
เออ
ไปอยู่ห่มมึงหมดหลายบ่หลายยังไหม โอ้ได้หลายอยู่พี่น้องเลยเที่ยวมึงดู
นุ่มจะใครยังไง
โอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
เอาอันเดิมมาพอกนะ
โอ้ ຮັງທີສອງ ຮັງທີສອງ
ຖືກຫວາ?
ຮັງນີ້ຫາກິນງ່າຍ ຮັງນີ້
ຖືກຫວາ?
ຖືກແລ້ວ.
ຖືກແລ້ວຫວາ?
ຮັງນີ້ຫາກິນງ່າຍ ຮັງນີ້ຢູ່ຕ່ຳ. <laughs> ວ້າ ແມ່ມັນຫຼາຍແທ້. ໂອ້ຍ ໄມ້ກໍສັ້ນໆ ນີ້ເນາະ.
ອັນນີ້ ນີ້ ເອົາໄອ້ນີ້ ໄອ້ສັ້ນນີ້ນະ ໄດ້ໄໝ?
ແລ້ວກໍໄດ້ເບິ່ງແມ່ມັນຂຶ້ນເຕັມລະ. ຫາກິນງ່າຍຫຼືກິນຍາກວະອັນນີ້?
ໄຂ່
ເອີ ມັນຫາກັບອັນນັ້ນຕິບໍ? ໝົດລະ ໝົດລະ ໝົດລະ.
ດູ
ໄດ້ໜ້ອຍຕົວນີ້ ຮັງໃຫຍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າຄືຊິໄດ້ໜ້ອຍ. ເບິ່ງດູ. ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ເອົາແປ້ງມາໂຮຍໃສ່ອີກແມ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ມາເຈີຮັງທີສາມ.
ຮັງທີສາມ ຮັງທີສີ່
ສາມສີ່ຮັງ. ດຽວເບິ່ງຮັງນີ້ກ່ອນ. ໂອ້ ມາຫາກິນງ່າຍແທ້ມື້ນີ້. ທັງງ່າຍທັງເຈັບ. <laughs> ນີ້ຈະເບິ່ງຮັງນີ້. ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່? ເອີ ຖືກລະ ຖືກລະ. ຍົກເລີຍ ຍົກເລີຍ.
ໂອ້ຍ
<laughs> ໂອ້ ຫຼົ່ນລົງໝົດລະ. ໂອ້ ເບິ່ງມືຍັກ ເບິ່ງມືຍັກ.
ໄມ່ເຂົາຍັກກໍລົງໄປທາງລ່າງ.
ວ່າແລ້ວ ຢ້ານຮັງເຂົາເຈົ້າຍັກແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ດອກ ເຂົາຍັກແລ້ວນີ້. ເອີ ເບິ່ງຮັງນີ້. ໂອ້ ຮັງນີ້ເອົາມືຈັບເອົາເລີຍກໍໄດ້ຮັງນີ້. ຍັດເຂົ້າໄປ. ໂອ້ ໂອ້ ຕົວນີ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປານຫິມະຕົກເລີຍນີ້ນະ. ປານຫິມະຕົກ ປານຫິມະຕົກ. ເອີ ນີ້ຂຶ້ນເຕັມມືໝົດລະ. <laughs> ເອີ ຍັງອີກຫວາ? ໝົດລະຫວາ? ລອງດູ.
โอ้ยเต็มแต่แม่ เต็มแต่แม่มันพี่น้องเอ้ย
ความอยากแล้วนะ
อาหารป่าของแซ่บก็ต้องได้เอาแบบยากๆนิดนึง แลกมาด้วยความเจ็บปวด
โอ้โหเห็นเห็น
โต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  โอ้เห็นบ่ทุกคน ซูมฟึบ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  นี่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  มันก็ สีมัวๆเนาะ เอาทางไหนก่อน
ทางนี้
ทางนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> บ่มี นี่บ่มีบ่มี
โอ้ยอ่ะ
เออ มีว่ะ <laughs>
ไม่มี
อยากดีๆมึงดู บ่มีบ่มี
ไฟหีเน่า
พอแล้วล่ะ พออยู่พอกินละพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเอาหลายเนาะ เอาพออยู่พอกินแล้วก็อย่า โอเคทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังหั้นเดี๋ยวถ้าติดตามเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆมาตลอดเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปเนาะ